ว่าเมืองที่คนอยากท่องเที่ยวมากที่สุดในประเทศไทยคือจังหวัดเชียงใหม่ รองมาคือจังหวัดเลยรองไปที่สามคือจังหวัดภูเก็ต และก็มีนักท่องเที่ยวมามากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นในสงกรานต์นี้จังหวัดเลยเรายังมีสิ่งดีๆที่จะรอการ รับนักท่องเที่ยวจากชาวไทยทั่วประเทศและจากนักท่องเที่ยวจากชาวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านและประเทศจากยุโรปนะครับ เรามีประเพณีที่จะจัดในงานสงกรานต์ของจังหวัดเลยเนี่ยทั่วทุกอำเภอแต่ที่โดดเด่นในสงกรานต์นี้ที่อยากจะเรียนเป็นเบื้องต้นก็คือในตัวเมืองเลยนะครับเราก็จะมีประเพณีที่เราจัดอยู่เป็นประจำทุกปีซึ่งท่านนายกเทศมนตรีเมืองเลยก็คงจะได้นำเรียนรายละเอียดให้ท่านทราบ และที่สำคัญก็คือ สิ่งที่คนเดินทางมาที่นี่คืออำเภอเชียงคานเมืองวิถีวัฒนธรรมร้อยปีริมฝั่งแม่น้ำโขงมาได้ทุกวันมาได้ทุกฤดูมาได้ทุก เวลานะครับกับเมืองเชียงคานสงกรานต์นี้เชียงคานก็จัดกิจกรรมได้เอาไปฝากญาติพี่น้องได้ตลอดปีมีจำหน่ายนะครับเพราะเราเพาะหมุนเวียนไปตามฤดูกาลเสียสูงขึ้นไปบนยอดฟ้าและก็ใต้สุดของจังหวัดเราคือภูกระดึงครับยังสามารถเดินขึ้นอาหารจังหวัดเลยเรามีอาหารพื้นบ้านที่แปลกอร่อยราคาย่อมเยาราคาถูกบ้านที่ดีคนมาเที่ยวเลยแล้วสังเกตดูว่าจะมาเที่ยวเลยอีกเพราะเขามีความสุขกับการได้เดินทาง
การทางเทศบาลเมืองเลยได้ปรับลำน้ำที่อยู่กลางเมืองนะครับปรับคุณภาพน้ำให้ดีขึ้นนะครับสวนสุขภาพเราจัดให้สะอาดสวยงามและในบริเวณนี้นะครับเราจะจัดมีการทำบุญตักบาตรตอนหกโมงเช้านะครับพระสงฆ์ประมาณสามร้อยรูปจะ ทำบุญพิธีสงฆ์อยู่ในสวนสุขภาพซึ่งเราจัดเตรียมไว้ด้วยความร่มเย็นนะครับ
แล้วต้นดอกไม้เอาไปวางไปทิ้งตรงไหนนะครับ ก็จะไม่มี มลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมเพราะว่าจะไม่มีตะปูไม่มีลวดไม่มียางนะครับทุกอย่างเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นทำวันนั้นเสร็จวันนั้นนะครับ แล้ววันที่สิบ สิบห้าก็จะมีแห่อีกครั้งหนึ่งกับวันที่สิบหกจะต้องแห่ครบสามคืน วันที่สิบหกก็จะมีการแห่ตุงแล้วก็อาราธนาพระไตรสรณคมเพราะว่าที่นั่นจะไม่ จะถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็น
ให้โอกาสได้ มาแสดงที่จังหวัดเลยนะครับ วันที่หกเมษายนนะครับเป็นวันที่เราร่วมขบวนแห่ต้นดอกไม้นะครับเรามีสิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับเขตบริการองค์การบริหารส่วนตำบลนาฮีนะครับสิบเอ็ดหมู่บ้านเขตบริการสองตำบลตำบลนาฮี
พาอะไรพาเพื่อนพา เจ้านายพาอะไรมาที่เชียงคานก็สามารถที่จะ วนเวียนไปกราบไหว้ขอขอพรจากผู้ใหญ่ทุกบ้านในอำเภอเชียงคานแล้วก็สาดน้ำบนถนนศรีเชียงคานอย่างสนุกสนานนะครับ แต่ขบวนรถขบวนรถที่มาจากต่างถิ่นต่างอะไรเนี่ยจะผ่านเชียงคานจะช้าหน่อยเพราะว่าสองฝั่งข้างทางเนี่ยเราเตรียมน้ำไว้สำหรับสาดนะพร้อมน้ำหอมน้ำดอกไม้อะไรต่างๆที่จะจัด
ปีนี้เนี่ยก็อยากจะเห็นว่าคนมาเที่ยวสงกรานต์ที่เมืองเลยเนี่ย มาก อาจจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ว่าเราคาดว่านะคะว่าจะมีคนมามากกว่าปีที่แล้วซึ่งเมื่อกี้เนี่ยได้คุยกับท่านเลขานุการของเทศบาลเมืองเชียงคานบอกว่าน่าจะมีคนเยอะทางแห้วบอกว่า สองหมื่น คนทางนี้กะว่า สี่หมื่น ในเมืองก็กะว่าประมาณสัก สามสี่หมื่น คนถ้ารวมแล้วเนี่ยททคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเนี่ยไม่น้อยกว่า เก้าหมื่น กว่าคนนะคะ แล้วเงินที่หมุนเวียนเนี่ยต้องบอกว่าจะได้ทั่วหน้ากันไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการโรงแรม คนขับรถพาหนะต่างๆแล้วก็ร้านอาหารต่างๆเนี่ยททเองก็คาดการณ์ว่าจะมีเงินสะพัดอยู่ในในเมืองเลยเราเนี่ยคงจะคงไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบล้านบาทซึ่งเงินแล้วก็คนที่เดินทางเข้ามาเนี่ยไม่ได้อยู่